สวัสดีค่ะ วันนี้ครูตาจะมาอธิบายวิธีประดิษฐ์เป็นซองจดหมายแบบนี้นะคะ ก็สามารถปิดได้ อุปกรณ์ให้เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ คนละหนึ่งแผ่น สีเทียนหรือว่าสีไม้นะคะ แล้วก็กาวลาเท็กซ์แล้วก็กรรไกรค่ะ ขั้นตอนแรกในการประดิษฐ์ กระดาษ เอ สี่ แผ่นที่หนึ่ง พับครึ่งค่ะ ตัดส่วนที่เหลือนะคะ รีดให้เรียบนะคะ กางออกค่ะ ให้ส่วนของแหลม จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้แหลมๆจะอยู่ข้างบนแบบนี้ แล้วก็พับทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ขวามือ ฝั่งซ้ายมือ ให้ประกบกันแบบนี้เลย ให้ติดกันแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ ตรงกลาง ต่อไป ส่วนของข้างล่างนะคะ พับขึ้นมาหน่อยนะคะ เล็กน้อย พับแบบนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ต่อไป พับให้สุด ด้านบนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปการทากาวนะคะ ทากาวครูตา จะให้ทาก็คือข้างใน ข้างในแบบนี้นะคะ ข้างใน แล้วก็ติดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราทากาว บริเวณที่เดิมแต่ว่าฝั่งข้างนอกนะคะ แบบนี้ แล้วก็เรามาติด เสร็จแล้วนะคะ ซองจดหมายต่อไปข้างบน เราก็พับลงมาแบบนี้ ว่าจะพับพอดีเลย ได้แล้ว เป็นซองจดหมายนะคะ ที่เหลือเด็กๆก็ตกแต่งตามจินตนาการเลยค่ะ ว่าเด็กๆอยากได้เป็นซองจดหมายแบบไหน เขียน เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าเด็กๆจะเขียนฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้คุณตาจะทำเป็นตัวอย่างนะคะ จะเขียนเป็นข้างหน้า อ่า คุณตาก็เขียนเลยค่ะ ชื่อของคุณตาเอง ชื่อผู้ฝากนะคะ ชื่อ ที่อยู่ อันนี้เราจะจำลองเป็นซองจดหมายนะคะ ชื่อที่อยู่ผู้ฝาก คุณตาก็จะจำลองชื่อของคุณตานะคะ อ่าครูตาจะจำลองชื่อแบบนี้ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชื่อผู้รับ แล้วก็จำลองไปเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วส่วนตรงกลางครูตาก็จะใช้เศษกระดาษที่เราตัดเมื่อสักครู่นะคะ ตกแต่งเป็นหัวใจ ครูตาจะทำหัวใจนะคะ ก็ใช้เป็นเศษกระดาษเลย แล้วก็พับ ใช้เป็นสีม่วงก็ได้ ครูตาก็วาดเป็นหัวใจ แบบนี้นะคะ พอได้หัวใจแล้ว เราก็ตัดค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะทากาว ทากาวประกบกันเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็การทากาวครูตาจะไม่ทาทั้งทั้งหมดเลยนะคะ จะทาเฉพาะส่วนข้างล่าง อ่าครูตาก็นำมาติดเลยค่ะ ติดตรงนี้ ติดให้ข้างบน ข้างบนส่วนข้างข้างบนนะคะครูตาก็ไม่ได้ทากาว เพราะว่าครูตาจะนำซองจดหมายส่วนของข้างบนนะคะ เสียบลงไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราทากาวหมดเนี่ย เราก็จะเสียบลงไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นครูตาทากาวแค่ครึ่งเดียว นี่ ที่เหลือเด็กๆก็ตกแต่งเลยค่ะ อยากจะวาดรูปเป็นรูปอะไรดอกไม้ เป็นรูปต่างๆ รูปบ้านรูปอะไรนะคะ แล้วแต่จินตนาการเลย อยากวาดเป็นดอกไม้ก็ได้แล้วแต่จินตนาการเลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากทำเป็นซองจดหมายของเราให้เป็นแบบไหนอืม แต่ไม่ได้บังคับนะคะว่าให้ทำแบบไหน ก็คือแล้วแต่จินตนาการเลยว่าจะตกแต่งแบบไหนอ่าของครูตาก็จะเป็นแบบนี้ซองจดหมายนะคะ วันนี้เราประดิษฐ์ เพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับ เทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะครูตาก็ให้ประดิษฐ์เป็นซองจดหมายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ